Story นี้นะครับพาชมบ้านทรงปั้นหยาคอนเทมพอรารีสวยๆแบบนี้ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง สอง ห้องครัวครับพื้นที่ใช้สอยนะครับทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตารางเมตรนะครับมีขนาดหน้ากว้าง สิบสอง ลึกไป สิบสอง เมตรครับหลังคาใช้เป็นของ เอ็กเซล่านะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะตัวบ้านยกพื้นสูง หนึ่ง เมตรครับสีนะครับใช้สีกัปตันลองไลท์ครับนี่ฮะสวยมากครับมีงานตกแต่งนะครับงานบัวใหญ่นะครับแล้วก็นะฮะเป็นหินกาบตกแต่งอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ไม้ระแนงเทียมนะครับฝ้าด้านบนสวยๆแบบนี้นะครับสีนะครับน้ำตาลนะครับประตูนะครับได้เป็นประตูไม้ครับผมนี่ฮะหลังจากนั้นนะครับมีราวกันตกแบบเป็นสเตนเลสนะครับเปิดประตูเข้ามานะฮะคุณผู้ชมจะพบกับน้องเอ๋นะครับนี่ฮะเป็นห้องนะครับนั่งเล่นสวยๆแบบนี้เลยพร้อมฝ้าหลุมนะครับรวมถึงกับไฟตกแต่งโชว์แบบนี้ฮะตรงนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับนี่ฮะหน้าต่างสี่บานครับหลังจากนั้นฮะผมจะพาเดินชมกันต่อครับตรงนี้นะครับเป็นห้องนอนที่สองนะครับห้องนอนใหญ่นะครับขนาด สามจุดหกคูณห้า เมตรครับห้องนอนนี้ฮะหน้าต่างให้ไว้ห้าบานนะครับต่อมานะครับเป็นห้องน้ำครับห้องน้ำก็มี rain shower เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับตรงนี้ก็คือช่างหนึ่งนะฮะมีชักโครกเป็นของคอตโต้ครับมีอ่างล้างหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นห้องนอนที่สามครับก็จะเป็นห้องนอนนะครับสีเป็นสีเทาครับผมมีบัวล่างนะครับหลังจากนั้นเราไปต่อกันครับต่อมาฮะบันไดลงไปสามขั้นครับผมเข้ามาปุ๊บนะฮะตรงนี้จะเป็นห้องครัวครับมีเคาน์เตอร์ครัวพร้อมกับห้องน้ำนะครับกระเบื้องปูให้สุดถึงฝ้ากันไปเลยครับห้องน้ำนะครับเปิดประตูเข้าไปนะฮะนี่ฮะนะครับก็มีชักโครกของคอตโต้มีอ่างนะครับมีกระจกครับรวมถึงกับที่วางของแบบนี้นะฮะนี่เป็น rain shower เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นครับนะฮะนี่ฮะนี่คือห้องครัวสวยๆแบบนี้เลยนะไฟครบนะครับสีเลือกได้หมดเลยผลงานการก่อสร้างของช่างหนึ่งนะครับเปิดประตูออกไปนะครับเป็นประตูหลังบ้านครับผมตรงนี้จะเป็นครัวไทยครับมีเคาน์เตอร์ครัวพร้อมอ่างให้แบบนี้เลยนะครับ